สวัสดีค่ะพบกับ channel
KAMSING Family โจ Family โจ
โจวันนี้
โจวันนี้
เราก็อยู่ที่นครนายกโจ
นครของลุงตู่โจนครนายกนายกโจ
วันนี้เราก็มารีสอร์ทสีดาอ้าวร้องไงอ่ะ
ก็ฉันเสียใจ ที่ฉันนั้นทำผิดไปทุกที
สีดารีสอร์ท
จากกรุงเทพเป็นสีดำอันนี้สีดา
มาแทนมา
ขอนแก่นเป็นสีแดง
แล้วก็ที่รีสอร์ทเนี้ยก็คือทุกอย่างพร้อมก็คือทั้งที่พักขี่ม้า แพะแกะ แพะแกะทุกอย่างมีหมดนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นมีอะไรอย่างนี้ด้วยแล้ววันนี้เราก็มาทำกิจกรรมกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง
อุ้ยโดนตบตูดแล้วมาวิ่งมาวิ่ง
คุณจะเล่นอะไรคะ
เราจะปั่นจักรยาน
ไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรเล่นบ้าง ไปน้องภู ตื่นตื่นภูอะ ตึงตึงตึงมีเรื่องละ ตังตังตังมีเรื่องละ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้ มันจะเป็นสลิงใช่ไหมเราก็พรึบ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โดดหอหอคอย อ่ะ เบสจะห้อยไปกล้องจะตกน้ำไหมเนี่ยเดี๋ยวดูข้างล่างเป็นน้ำตกแม่ถือไป แม่ซูมดีๆนะ โอเค
เฮ้ยแม่ระวังนะระวังนะระวัง
เฮ้ยแม่กลัว นี่ในขณะที่อะไรนะ ในขณะที่พี่เบสกำลังจะไปโดดหอ โบ๊ทกับแม่ไปรอที่นู่นไป
ภาวนาว่าขอ แค่นี้ยังกลัวเลย
โอ๊ยหันหน้ามาได้ ตอนนี้เบสจะลงเป็นคน แรก โอ้เบสใจกล้ามาก <laughs> ยังไม่ลงกรี๊ดละ มาแล้วฮะเบสมาแล้ว โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวเบสจะไปเล่นอีกรอบ <laughs> ติดใจแต่ว่ารอบนี้แม่ถ่ายชัดๆนะ
ทำไมติดใจ
อีกรอบอีกรอบ
เอาละครับ นางครูอยากเล่นแล้วครับ
ต้องเอาแน่นหน่อยนะครับต้องแน่นหน่อยถ้ารวมแล้วมันหลุด
มันจะหลุด
นะฮะ
เดี๋ยวเบสช่วยดูช่วยน้อง มันแน่นเกินบ้านอ่ะ
บอยเอาแน่ๆ
มันไม่เสียวเลยเหรอ โอ้ยมันน่ากลัวใหญ่เลย
ธรรมชาติครับต้องมีหมด
บอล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 
อย่าพยายามเหยียบตรงกลางอ่ะแล้วก็ไต่มา
เร็วเบสเร็ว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 
จะหล่นจะหล่น
โอ้โหหน้ามาดมาดมาดสุดยอดเลย
เร็วๆสิฉันติดเธออยู่เนี่ย
Are you ready?
เอามาเล่นด้วยสิโล ไปไปไป
โหอุ้ยอุ้ย
อย่าแม่เดี๋ยวเสียสมาธิ
อุ้ยอย่างเร็วอ่ะอย่างเร็วอ่ะ โอ้เฮ้ย
เล็งเชือกก่อน สติค่ะสติ I have สติ
ขาสั่น
มันสั่น ไปยังไงอะตรงเนี้ย นี่เหรอ
แล้วเหยียบตรงไม้ตรงเนี้ย
เหยียบยังไงวะ
เหยียบมานี่นี่
นี่เหรอ
เออ โอเค เป็นไงบ้าง
เกือบแล้ว
นี่แค่สาม ข้ามมาสามด้าน
แป๊บนึงนะขอดูก่อน เดี๋ยวอยู่เด้อ
สวยสวย
สวยสวย
โอ้โหเล่ท่านี้ดูเป้าด้วย ภูวรักษ์
โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทเขย่าอีกหน่อยเขย่าดิเขย่า เออ
ภูวรักษ์ เดี๋ยวให้เบสตกไปเดี๋ยวมันร้องไห้ อุ้ยแขนจะหลุด
เอาละฮะภูวรักษ์จับลุย ภูวรักษ์ลุย ไอ้ยะ โอ้โห เดินมาอย่างกับนางงามเลย ชิวอ่ะบอสชิวเหรอ
โอเล่
นี่มันต้องอย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ ต้องอย่างงี้ เอ้ย
มันก็ชิวๆอะนะ
แน่
ไอ้สองด่านนั้นน่ะคือวอฟเหนื่อยเฉยๆ
แน่
ด่านนี้โดยเฉพาะ ไม่ได้กลัวหรอกนะสองด่าน
หันไปโยกด้วยหันไปโยกด้วย
หันหน้ามา หันหน้ามา เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยรอแล้วรอแกล้งพี่เบสนะตอนนี้
ไอ้โห นะแม่ดูมันดิดูมันดิ ก็เฉยๆอะนะก็แบบเฉยๆอะ
อ่า
ไอ้พ่อ
ไปเลยก้าวยาวๆเลย โชว์ความ
ไอ้ภูวรักษ์
หน้าหวานอย่างเดียวนะครับ หน้าหวานได้อย่างเดียว อย่างอื่นไม่หวานนะ
พร้อม แน่น
โอ้ย สุดยอด
อย่าพึ่งเหรอ
ตัวลงมา
เจ็บมือหมดแล้วเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็น คุมทำไมอ่ะ
เดี๋ยวขอทุบก่อน ฮึบเดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนไว้ก่อนก่อนไว้ก่อน ไม่3 ชั่วโมง มา
โอเค
ปล่อยขาเลย ยกขาออก
ปล่อยปล่อยปล่อย
ยกขาออก
โอเค โอเค
อ่ะยกขานี่ก่อน
ถอดก่อนถอดก่อนลูก
มาแม่
โอเคนะ เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งบอกดิบอกการดิ
ก็ไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้ว
อะไรนะ
ก็ไม่ได้เสียวาอะไรอยู่แล้ว
โอ้ยค่ะ
ดูท่าเลยดิ กว้างๆอ่ะ โอ้โห ไปไกลต่อแล้วคะเนี่ย
ไม่หนูยืนลมมันพัด
ดูเชือกแกว่งนะคะ
แกว่งแรงแรงแกว่งแรงแกว่งแรง
โอ้ขาตอนนี้ขาฉีกแล้ว
39ถึงแล้ว
เราแมนแมนนะคะ
หวานแต่หน้านะคะอย่างอื่นไม่หวานนะ
โห ตอนนี้เหนื่อย พักก่อน
ลมไหมลมไหม
ลมไม่ขนาดนี้ลม
อ่ะงอนแฟนคลับ <laughs> นี่อันนี้ขำ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
สุดยอดเป็นไงภู ขอท้าคุณสมรักนะคะ คุณสมรักคำสิงห์นะคะ รอบหน้านะคะ
วันนี้ไม่มาเหรอ
แล้วก็จะมาขี่ม้า
วันไหนมาให้พ่อ
วันไหนมาท้าคุณสมรักนะคะ เล่นทั้งหมด เอาแค่ด่านตรงนี้
โบ๊ทยังพิชิตมาเลยใช่ไหม
ท้าคุณสมรัก
สุดท้าย
ท้าคุณสมรักคำสิงห์นะคะถ้าคุณดูอยู่ คุณต้องดูอยู่แล้วเนี่ย
คุณเป็นพ่อเรา
ใช่คุณนั่งยิ้มอยู่ คุณมา